สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของพี่กิ๊กชวนกินอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูสตรอเบอรี่นะคะ น้ำปั่นสตรอเบอรี่กับน้ำกะทินะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติ อันนี้ที่เราปั่นนะคะ มีส่วนผสมก็มีกะทิและก็สตรอเบอรี่นะคะ และก็จะเป็นน้ำแข็งนิดนึง น้ำแข็งยังเป็นก้อนอยู่นะคะ เราปั่นแค่น้ำแข็งไม่ต้องนี่เยอะนะคะ อ่ะ สีชมพูสวยมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะเทลงใส่ วันนี้กล้องอาจจะ ว้าว คนถือกล้องไม่มีนะคะ วันนี้ ก็เลยแบบดู อ่า แค่นี้พอ นะจ๊ะ ถือกล้องเองวันนี้อาจจะดูแบบว่าเกะกะลูกตานิดนึงนะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กบอกเลยว่าอร่อยมากๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่สตรอเบอรี่เพิ่มเข้าไปสักหนึ่งเม็ดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า เดี๋ยวพี่จอนอันที่กุ๊กจอน เดี๋ยวพี่จะใส่สตรอเบอรี่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนว่า ไปตักไอ้นี่นี่ สตรอเบอรี่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ แช่แข็งที่ของแมคโครก็ได้นะคะ หรือจะเป็นของที่ร้านที่เขาขายเกี่ยวกับการทำเบเกอรี่นะคะ อันนี้สตรอเบอรี่สด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้ใส่ผ่านการเชื่อมนะคะ มันก็เอามาฟรีซไว้นะคะ ให้ใส่ไปลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ช้อนลงไปด้วย เดี๋ยวเราจะได้ตัก เห็นไหม อร่อยนะคะ อร่อยมากๆ เอากุ๊กเอา บ้านนี้กินกันสองคนนะคะ กินกันสองคน ใครอยากจะได้อ่าเครื่องดื่มที่อร่อยแบบนี้นะคะ พี่กิ๊กแนะนำให้ใส่น้ำกะทิ แล้วก็สตรอเบอรี่สักประมาณ ห้าถึงหก ลูก แล้วก็น้ำแข็ง แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำหวานไม่ต้องใส่เพราะสตรอเบอรี่มันมีความเปรี้ยวและความหวานของมันอยู่ในตัวแล้วนะคะ อันนี้พี่กิ๊กเอามาใส่ในกระปุกมันก็เลยละลายเป็นน้ำนะคะ จริงๆมันไม่ได้มีน้ำตาลหรอก แต่ไม่รู้ว่าสตรอเบอรี่ที่ก็อัดแข็งมามันจะเป็นสตรอเบอรี่คีโตหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าก็บอกว่ากินได้ พี่กิ๊กก็เลยเอามาทำน้ำเครื่องดื่มนะคะ โอเค ใครอยากจะได้สูตรนะคะ ถามได้นะคะ